ไลฟ์สด
ไลฟ์สดจ้า
ไลฟ์สดของใคร
ถือให้หน่อยที่ไลฟ์
มีไลฟ์ยัง
ได้แล้ว
เอามา
ถือช้อนให้หน่อย
เอาช้อน
ช้อนนะ
ทำไมมือถือพี่รัฐทำไมมันขมุกขมัวอย่างเงี้ย
เออไม่รู้เหมือนกัน
มันเหมือนเจ้าของเปล่า
มันหน้าจอป่ะคะพี่บอส
ไม่เป็นไรหรอกมันก็เห็นอยู่
มันขมุกขมัว
เอาปลาถ่ายเด็ดดูให้หน่อยเถอะ
ไม่หรอกอยู่ที่อากาศที่ที่ร้อน
อ้าว จัดไป คนเป็นนางงามต้องใจดี
ใจเย็นๆอ่า
รักษาสัตว์
อากาศ
อะไรนะรักษา
รักสัตว์
รักษา
นางงามต้องรักสัตว์
รักษา
อืม
รักษา น้ำถ่ายปลาหน่อยไหม
มีปลาเยอะอีก
มันไม่มีปลาเลยพี่บอส
ไม่ วันนี้มาอยู่ที่ร้านกาแฟริมคลองบางกอกน้อย
ไปเรือตามหาบัวลอย
จ้าอืมในหลักริมคลองบางกอกน้อยเนี่ย
ตามหาตั้งแต่เช้าตามหาตั้งแต่เช้าเลยบัวลอย
เอาคุณแม่เป็นไงคุณแม่
คุณแม่
ทำอะไรอยู่คุณแม่
คุณแม่
โอ้คุณแม่ทำอะไรอยู่จุ๊บจุ๊บเนอะ
ลุก
พายเรือมาเร็วริมคลองบางกอกน้อย
พายเรือพายเรือลอยลำ
หนูว่ามันแบบ
ตามชายคลอง
นั่นนั่นนั่น
นี่บรรยากาศฝนพรำ
ริมพัด
ฝนพรำ
ไม่มีแดดเลยไม่ร้อนด้วยไม่ร้อนเลยเหมาะกับสาวๆกลัวแดด
เหรอ อืม วันหลังก็วันหลังก็คราวหน้าก็นัดมากินข้าวตรงนี้ดิ
มาเลยเพื่อนๆมาเลย อ่ามาเลยมาเลย
คราวหน้านัดกินข้าวตรงนี้
มาเลยมาเลยมาเลย
อืม
นี่นี่ที่รักดูดูป้าป้าป้า
อืมอืมอืม
อากาศดีมากเลยค่ะร้านกาแฟริมคลองบางกอกน้อยนะคะ ชื่อร้านอะไรเอ่ย
ร้านกาแฟริมคลอง
ใช่ไหม
ร้านกาแฟริมคลองบางกอกน้อย
ร้านกาแฟริมคลองมาแล้วท่านจะรู้สึกว่าย้อนอดีตไปตอนอายุสิบ
เหรอ ขอเพลงขอขอขอเพลงข้ามคลองหน่อยดิ
สี่ น้องบ้านน้องอยู่ฝั่งกันโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิมารักกัน
เออร้องไปทางนู้นนี่ร้องไปดัง
บ้านน้องอยู่ฝั่งกันโน้นไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝันพี่จะว่ายน้ำมา
ถ่ายคนจะไปถ่ายคน
ๆเอาดิเอาเขาจะได้รู้อืม
อุตส่าห์ร้อง
นั่น ตรงนี้รถเข้าไม่ได้นะครับมีแต่ทางเดิน
เดินเข้ามาในสวน
เดินเข้ามาในสวน
สวนกล้วย
สวนกล้วยนะคะ กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว
อืม
ไปร้องเพลงแอลผู้ชาย
อืม
อยากจะออกมานานแล้ว
เอาคุณมา
จะออกมาเดินแล้
อืม
ว
อืม
อยากจะมา
จำจึกจำจึกดิจำจึก
ชาย
เอาพายพายจำจึกจำจึก <laughs>
อุ้ยนี่ก็ช่างแย่จริงๆเลย
อืม
บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นนี่
ให้เขาช่วยนี่ร่วมกันทำทานปลาสวาย
อ่า ร่วมกันทำทานให้ปลานะคะ เกิดชาติหน้าจะได้ใจเย็นๆร่มๆ อย่างเช่นยายจันนี่ตอนนี้กำลังรุ่มร้อน
นี่เห็นปลาป่ะที่รักอะถ่ายติด
เออน่ะน่ะพี่บอส
อืม
เออให้เยอะๆให้เยอะๆ
สวาย เขาก็นึกว่าเป็นอาหาร
นี่ลูก โอ้นี่ตรงบันไดเนี่ยตรงบันไดเนี่ยไม่ได้ หรอก อ๋องั้นไปข้างนอกนอกหนึ่งค่ะ
ใช่
ยิ่งพบหน้ามองอยู่ริมคลองฝั่ง นกกาไม่สามารถ
ไปแล้วล่ะ ไปป่ะ ไปไม่หมดดูถ่ายก็ไม่รู้นะ
เปียกเปียกออกไปเปียก เอาพี่รัฐพูดด้วยพูดด้วยอ่ะถือถือแล้วพูดไปด้วย
พูดพูดอะไรอ่ะ
พูดอะไรก็พูดมีคนดูอยู่
พูดไม่เป็นอ่ะอ่า
พูดไม่เป็นร้องเป็นอย่างเดียว
โอ้ยทำไมอากาศ อากาศมันมัวอย่างเงี้ยล่ะ เห็นไหมคะอุ้ยแม่จ๋า
ที่เห็นในแก้ม
จริงอ่ะ พูดเสียงดัง แน่
ร้องเพลง ร้องลิเก เร็ว
ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้นึกไม่ออก
อยากจะออกมานะ
แล้ว อยากจะออกมาโดนแล้ว อยากจะออกมาแอว ผู้ชายเพลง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  ไปไม่ หมด ไอ้ตุ๊กมันเข้ามาดู ตุ๊กตุ๊กมันดูอยู่ ตุ๊ก ตุ๊ก
บอกว่าตุ๊กมาจนกับแม่มัน นานมาก
รู้ไหมว่าตุ๊กเจออะไรบ้าง
ตุ๊กเจออะไรบ้างเนี่ยบ้านมีอยู่บ้านนะตุ๊กเจออะไรบ้าง ป่านนี้คงขำ โอ้
ตุ๊กน่ามาเที่ยวมากเลยอะตุ๊ก
จะตาม จะตามจะทำไมยังตามอีก ยังจะตาม โอ้
เอาก็เฟซเธอฉันก็ตามเธอสิ
อ้าวพอ
อ้าวพอแล้วนะคะ นี่นะคะ คนพามานุ่นไปนั่งเมามอยอยู่นู่น นี่บรรยากาศร้านกาแฟ บ้านโบราณสวยงาม
ย้อนยุคค่ะ
ย้อนวัยย้อนวัย
ย้อนยุคค่ะ กลับไปสู่อดีตนะคะ
อืมไม้บรรยากาศดีด
เป็นไงคะเนี่ย
ี
บ้านริมคลอง โอ้โห ท้องฟ้าดูสิ โอ
วันนี้ดีนะไม่มีแดด
้ยโอ้ยท้องฟ้าสวยอะเพิ่งจะเห็นเนี่ย ไม่เพิ่งจะเห็นในในที่ถ่ายเนี่ย
อืม
อืม สวย เฮ้ยอะไรวะ
เข้ากล้อง
ปาปารัสซี่หายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
ไปนั่งเมาส์อะ
ปาปารัสซี่ไปนั่งเมา ดูผักปอดดิคะผักตบ
ไหนจะพายเรือเนี่ย
พักผ่อน
พายพายพาย
ระวังมือถือหล่นน้ำนะ
ก็ที่รักอะ
ระวังมือ
ที่รักเอามือถือเข้าไปด้วย
แม้เจอเพื่อนลืมเมียเลยเว้ย
เออ
ใครนะใครนะ มาแล้ว
สวัสดีค่ะใครเอ่ย
สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย
ไม่เจ้าโอนี่ใครเอ่ย
จิราพรใช่ไหมหรือใคร
นี่นี่ไงพี่คนนี้
อ๋อเจ้าโออ๋อ ใครเอ่ยใครเอ่ย อืมอืม
อยู่หน้ากัน
อ้าว ส่งคนลงเรือหน่อย ชอบจังเลยลงเรือเนี่ย อันนี้ร้านกาแฟริมคลองบางกอกน้อยนะครับ อืมร้านนี้ไม่มีทางรถเข้ามาถึงนะ จะเป็นทางเดิน ก็ต้องตั้งใจมาฮะถึงจะถึง ตอนนี้ก็สองสาวกำลังจะกลับบ้านแล้วครับ อืม
กลับไปไหนกลับบ้าน
ก็จะกลับบ้านแล้ว
คนเรือ นี่ฝีพาย ฝีพาย
ก็
นี่ฝากชีวิตไว้กับคนนี้
ก็ไม่ ก็ไม่น่าห่วงนะฮะก็เกิดเป็นอะไรก็คงจะไม่น่าห่วง มีห่วงยางทั้งสองคน
มีห่วงยางหมดแล้วทั้งสองคน
อ่ะไป นี่รออะไรอ่ะ
รอพายรอ
พาย
อ๋อรอพายอ่ะ
พาย รอพายรอพายนะคะ เอาอ่ะต้องหน่อย เอาเอาเอาได้แล้ว
เอา เอาเอามาแล้วแล้วเอามาไม้พายมาแล้ว
แน่ใจแล้วอยู่
เอามาจำพึกจำพึกมาแล้วครับ
รับไม้พี่เขา
แน่ใจแล้วอยู่ว่าจะพาไอไปรอดปลอดภัย
เอา เอาตอนนี้นางงามนางงามประเทศลาวกำลังจะพายเรือ
โชคดีนะคะ
จะ
โชคดีนะคะอวยพรให้ด้วยนะคะ
จาก จะพายเรือกลับสุวรรณเขตแล้ว
เรือว่านั่งตรงกลาง
ก็อากาศกำลังดีเลย
ห้ามพลิกห้ามอะไรนะ
อืม
โอเคนะคะบ๊าย
เอาไปไปโชคดีโชคดี
หันไปดิ
บ๊ายบายโชคดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บริษัทประกันจ่ายหมดครับอุบัติเหตุอะไรก็จ่ายหมดฮะ
ได้เก่งมากเลย
ครับ บริษัทจ่ายหมดครับ น้ำลึกไหมอ่ะพี่ป้าน้ำลึกไหมครับ
น้ำลึกค่ะน้ำลึก
น้ำลึกเหรอ
น้ำลึกแล้วค่ะเดี๋ยวไม่ถึง
อืม
ว่ายน้ำเป็นเปล่าอ่ะ เป็นจ้า
เป็นจ้าพี่ถ้าหนูตกลงไปนะหนูไม่โผล่เลยนะหนูอาย หนูไม่โผล่อีกทีนึงไม่โผล่ที่ไหนก็ไม่รู้
อืม
โอ้โห
เอาไปไป
ว่ามันไม่ไปข้างหน้าวะ
ชีวิตไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นไงต้องหาอะไรตื่นเต้นทำหน่อย
ฮะ
ต้องหาอะไรตื่นเต้นทำหน่อยชีวิตอะ
เล่นเหรอ
นี่แหละ
ได้ยังไงได้ ชิวชิวชิว
ไปข้างหน้าดิ
นี่ไงตื่นเต้น
มีคนจะหมุนอยู่อย่างนี้ใช่ปะ
ตอนนี้คลองบางกอกน้อยความลึกก็น่าประมาณสัก ยี่สิบเมตรนะฮะ
ไปทางไหน
จมวันนี้โผล่พรุ่งนี้ครับ <laughs>
ถูก
ร้านนี้กาแฟอร่อยนะ
อ้าวไป ไปแล้วนะ
เอาเลยค่ะกลับได้
กาแฟอร่อย
จ้า
กลับได้อยู่แล้วล่ะก็ค่อยไป
ขนมแม่เอ้ยจ้า
อืม
แล้ว
อยู่แถวไหนกันคะเนี่ย
อ๋ออยู่นนทบุรีนี่ครับ
อ๋อ มาแถวนั่นแหละสนุก
ปล่อยเข้าไปฮะ
จะไม่สบายจะไม่เอาหมวกใส่เดี๋ยวนี้ น่าจะใส่หมวก วันนึงอ่ะมีหมวกอยู่หมวกใหญ่ๆเอาไปไหนอะไรเงี้ย
พอแล้วแค่นี้พอแล้วไม่มีคนดูแล้ว เขาเบื่อ
นึกว่าจะ เอาหมวกใหญ่ๆใส่ ได้เฟิร์นไปมหาลัย
อ้าว
เพลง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  ล่องเรือมา หารักสักคน วยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำละน้อยรำแส ลอดสายตาแล หาหญิงรักยิ่งหนึ่งนาง ที่สมสารหารักบ้านไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวย ไม่รวยสกา เชื่อเถิดนาง ที่นี้รักเดียวใจเดียว
เหนื่อยไหมคะ
น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกลุ้มแดดเดียว ไรผู้เกี่ยว กอดเรือ เววา
ต่อ
จบพอ
ต่อ อืม นาฬิกาไฮโซนะตัวเอง
อุ้ย ยืมเพื่อนมา
อ้ายแหมแหวนก็สวยนะคะ
อุ้ยสมบัติแม่ ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยค่ะ
มีกี่เรือน มีกี่เรือน
โอ้ ทั้งหมดเหรอ อยู่ที่บ้านอีกห้าเรือน น้อยหน่อยนะ
อืม ไม่ถึงยี่ห้าใช่ไหม
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ห้าเรือนนี่ราคายังไม่ถึงล้านเลยค่ะ เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ
ไม่ต้องบ่นเลย อยากพายเรือไม่ใช่เหรอ
เหนื่อยอ่ะเหนื่อย ตาย
จำเขาจำจำจำ
ฮะ
จำมาจำเร็วเร็ว
ตาย เออ เลิกยิ้วเป็นหมากประดับพายแล้ว โอ้ยเธอนางฟ้า
โอ้ยนี่เพิ่งท่าแรกเอง
เออ
ไปไปไปถึงไปถึง
อ่าเพื่อนๆมาเลยอยากมาเดี๋ยวจะจันพานั่งเรือ พอแล้ว
บรรยากาศคลองบางกอก
ร้อนหน่อยในวันนี้
วันนี้ไม่มีลมเลยอ่ะลมไม่กระดิกเลย
ไม่มีลมเลยปกติมาที่มากัน ช่วงหน้าหนาวอะดี
จะถึงไหมวันเนี้ย
ถึงเนี่ยพอแล้ว จุบุจุบุ
โอเค
ก็มาดีค่ะ
อย่าเพิ่งเงี้ยพูดพูดเอาใหม่เอาใหม่ พูดแบบธนาธรสิ
ก็
ก็มาดิครับ
ก็มาดีครับ อยากเจอก็มาดีครับรออยู่ครับ
อ่า นี่เมี่ยงคำนะคะ ฝีมือคุณยาย
เป็นคำๆนะคะ
เป็นคำคำ
นี่คนเสิร์ฟอยู่นี่
คนเสิร์ฟหล่อไหมล่ะ
<laughs> ที่รักมานั่งกินดิปะ
กำลังติดต่ออยู่เนี่ย
ก็มาดิครับ
มาดิครับ
ทำอะไรกันเนี่ย
เราไม่รู้เรื่องเลยเราเปียกเนี่ย
ตอนนี้ให้อาหารปลานะสนุกสนานฮะ
ชายหนุ่มนั่งเบียด
ปลาแถวนี้ก็
เหลือตัวนิดเดียว
น่ากิน
เออ โอเคอ่ะ อ่านี่ ซื้อตามแล้วด้านหลัง You can eat โอเค You can eat โอเค
ฝรั่งกัน หมดต่างชาตินะต่างชาติมีคนไทยมานิดหน่อย
ลองทานหรือยังคะลองทานขนมปังกันหรือยัง
โอ้
มาแล้วทานด้วยค่ะจะได้รู้ว่าที่นี่อร่อยยังไงคนซื้อกลับบ้านกันเยอะมาก
อืม
คนซื้อกลับบ้านกันเยอะมากนะเขาบอกบ้านตะเกียงด้านซ้ายนะหาดูไม่ได้แล้วในปัจจุบัน นะประเทศไทยนะมีไฟส่องสว่างในอดีตนะคะด้วยตะเกียงนะคะปัจจุบันนี้ไฟฟ้าสว่างทั่วทิศทั่วไทยนะคะ